สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาจ้า มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆอีกแล้วจ้าพี่น้อง ซุปบักเขือเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ได้ซุปบักเขือกับไข่ต้มค่ะพี่น้องค่ะ ไข่ต้มเหลืองๆค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูค่ะพี่น้อง ทอดนี่ ชุบแป้งทอดนะคะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ผักลวก ผักสดหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้ะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่านั่นละเฮานี่ <laughs> สายข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ทางใต้เด้อค่ะเด้อ ฝนก็ทำท่าสิตกจ้ะพี่น้อง มาเลย บ่เว้าหลายยายห่าง เมนูแซ่บ เมนูอันบ้านๆ ครับ บักเงี้ยวจ้ะ ลวก มื้อนี้ก็เกือบสิบ่ได้ถ่ายจ้ะ ฝนฟ้าฮ้อง แซ่บ ไอ้มันน้ำ บากพี่น้อง คุยกันนะ เมนูอัน เห็นคลิปเขาเจ้ากินซุปบักเขือ อยากนะ เจ้าของก็บ่ได้กินโดนแล้ว ยามแลงสิมีเสียง จักจั่นนะ ไข่ต้ม หนูสิมักแบบซุปบักเขือแบบเป็นตอนขะโหลกขะเหลจั่งซี้จ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิตำแหลกๆ เลยเนาะ แล้วแต่มักจ้ะ ซี่โครงหมู หมักเองทอดเอง ชุบแป้งทอด แซ่บ ถ่ายหม่องนี่สิมักมียุงเด้อพี่น้อง ตอนกะโหลกกะเหละ มันจั่งคุยได้ เฮ็ดเอง แซ่บเอง มากันเด้อ ยุงหลายเลย แซ่บ ตะเว็นตกดินสีมืดๆ เลยจ้ะพี่น้อง ยุงกับพายุง แซ่บคัก อันนี้เอาพริกกระเทียมหอมแดงไปจี้เอาจ้ะ บ่ได้ต้มนำกันเด้อ จะเป็นสีมืดๆ นะจ๊ะพี่น้อง ตะเว็นตกดิน แซ่บ เอาจ้ะพี่น้อง อิ่ม ยำกัน เอาละค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ยุงก็พอยุงค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เกิดข้อผิดพลาดนะคะพี่น้องค่ะ มืดค่ำก็เนาะ คลิปท้ายๆ ก็อาจจะแบบมืดๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง ตะเว็นมันตกดินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เมนูซุปมะเขือค่ะ กินแกล้มกับไข่ต้ม แล้วก็ซี่โครงหมู ผักลวกผักสดแบบแซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง โอ้ย ยุง <laughs> เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ มื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินส่วนลวด กินบ่สุภาพ กินจ๊อบแจ๊บแน่ก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ เพื่ออรรถรสในการกินแซ่บนะคะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้ค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ